ผม
เป็นไงบ้าง
โอ้ก็ดีนะครับ รู้สึกว่า feedback เกินคาดมากเลย ทางช่องก็แจ้งมาว่าตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยเรตติ้งก็ไปแบบ4กว่าอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
ก็หายเหนื่อยเพราะว่าเรื่องนี้เข้มข้นแล้วมันก็แบบถ่ายเหนื่อยจริงๆ ครบทุกรสทั้ง คลุกดินคลุกทรายทั้งบู๊ทั้งดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าที่แบบรอคอยมานาน
ทุกคน
คุ้ม
เลยเนาะ
รอ
ค่าแล้วก็ยังมีเรื่องของการถ่ายแล้วเราต้องหยุดในเรื่องของมาตรการตอนโควิดด้วยอะไรด้วยก็เลยทำให้เรื่องนี้ถ่ายกันจริงๆอะ2
ค่ะ
ปีครับ
แล้วอย่างนี้พี่โดมต้องไปแก้บนไหมคะ
เพราะผม <laughs> โบ๊ทรู้ได้ยังไงเนี่ย
เออ
จำได้ไหมว่าตอน
ดันเขาเรียกอะไรดันลั่นไปแล้วด้วยเลยผมต้องไปวิ่งแบบเป็น100
เออ
โลเลยฮะ
โอ้โห
วิ่งที่ไหนครับพี่โดม
ใช่ใช่ ไม่บอกได้ไหม
โอเค
แต่คือว่าก็ต้องตั้งใจว่าจะต้องไปแก้บนแน่นอน
คือผมก็ขอไว้อย่างเงี้ยครับบางทีชอบไปไหว้พระไปกับคุณแม่แล้วก็ขอเรื่องนี้เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวละครจะออนแล้วแน่นอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือเราขอแบบว่าให้เรตติ้งมันปังเหรอครับพี่โดมหรือว่าไง
อยากให้เรตติ้งดีครับเพราะว่าคือเรื่องเนี้ยเอาตรงๆอ่ะ ต้องบอกงี้ดีกว่าตั้งใจเล่นทุกเรื่องแต่เรื่องนี้รู้สึกว่ามันกำลังเข้างวดแบบในการแบบ อินกับการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเสียดายเนาะถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ดูแล้วก็อาจจะด้วยสล็อตต่างๆในการเข้าฉายอาจจะมีการขยับกันมา
ค่ะ
จนแบบ finally ครับมันก็ได้ on air
อืม
เรียกว่าสมการรอคอยที่แบบทุกคนเรียกร้องให้กลับมาเล่นละคร
ผมเชื่อว่าทั้งผมทั้ง ยี่หวาเองนะครับทั้งผู้กำกับเองพี่วุฒิเองทุกคนหายเหนื่อยทั้งจอยเองอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นทุกคนก็หนักกันหมด บทค่อนข้างหนักกันหมดครับ
ตอนนี้กลายว่าเป็นมีมคนเอาไปทำมีม
มันเอาไปแซวพี่
ไป
มาแล้ว
โดม
แซวเลย
ใช่ไหมฮะคุณปุ๊
มาแล้ว
หลายๆคำ
เออ
แล้วเหรอฮะหลายคำด้วย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ขอบคุณมากครับทุกๆมีมทุกๆคนที่เอาไปตัดเอาไป edit อะไรอย่างเงี้ยครับถือเป็นกำลังใจครับของนักแสดงทุกท่านครับ
เดี๋ยวจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
โอ้นี้ยังเพิ่งแบบเริ่มเองนะฮะใช่เดี๋ยว
อ่านี่เพิ่งเริ่ม
เฮ้ยเป็นมีมอีกเยอะ
มีแบบไปกว่านี้เยอะใช่ครับ
นี่เออน้องยี่หว่ายังต้องเจ็บตัวอีกเยอะ
อะฮะ
โอ้ยยี่หว่าก็เรื่องนี้สะบักสะบอมจริงๆนะเขาถ่ายเขาก็เขียวช้ำไปหมดแล้วก็
เออ
เออ
เล่นกันจริงๆที่ต้องเห็นไม่มีออมมือครับเพราะว่า
เออ
พอออมปุ๊บเนี่ยพี่วุฒิก็รู้แล้วเฮ้ยไม่จริงปลอมโดมเอาใหม่อะไร
อ่า
เงี้ยเพราะเราเห็นเขาเขียว
อ่า
แล้วลายนี้เขาคนเชียงใหม่ขาวไงฮะ
เออเขาแดงง่าย
พออีกวันมาเป็นรอยนิ้วเลย 4-5 นิ้วอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เอาแล้ว แฟนว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เกรงใจน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อือฮึ
แต่ก็ทุ่มสุดตัวเนาะ
ทุ่มสุดตัว
อืม
อาการที่เล่นแล้วร้องไห้ทั้งวันน่ะถ้าใครลองมาเล่นจะรู้ว่ามันเหนื่อยครับ
ค่ะ
เราร้องไห้เอง10 นาทีเรายังเหนื่อยเลย
เออ
อันนี้ตลอดทุกคัททุกฉากร้องตลอด
อืม
อะฮะ
ก็นับถือครับ
แต่ช่วงนี้พี่โดมก็ทั้งแบบทีวีเอยออนไลน์เอยก็เรียกว่ากระแสมาทุกด้านเลยเนาะช่วงนี้เป็นไงบ้างสำหรับพี่โดมเอง
ก็รู้สึกดีนะครับจริงๆแล้วผมมันก็เป็นเรื่องของจังหวะเรื่องของเวลามากกว่า
อะฮะ อะฮะ
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนครับที่ยังสนับสนุนและยังไม่ลืมคุณปุ๊แล้วกัน
อะฮะๆ
ก็กลับมาในเวอร์ชั่นน้ำผึ้งขม 2568 นะครับ
อา
ก็คิดว่าทุกคนจะถูกใจไม่มากก็น้อยครับ
อะฮะแต่ออนไลน์เหมือนพี่โดมเองก็เริ่มมุ่งแบบมากๆเหมือนกัน
ออนไลน์ก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนเดิมอยู่ครับ
อือฮึ ธุรกิจพี่โดมก็
ใช่ผมเพิ่ง launch ธุรกิจใหม่ทำกับหน่วยงานของทางข้าราชการ
ทางนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะ
กับศูนย์นาโนเทคครับ เอาสมุนไพรไทยเลยครับ
อืม อะฮะ
มายกระดับด้วยนวัตกรรมของทางนาโนเทค เราก็
อา
ตั้งใจครับ อยากให้มันบูรณาการไปถึงระดับของคนชุมชนในหมู่บ้านเกษตรกรที่เขาปลูกจริงๆแล้วเอาพลูคาวมาทำเป็นนาโน
ชุมชน
พลูคาวใบพลูคาวนี่ครับ
มัน
เรียกว่าในแต่ละช่วงอายุของพี่โดมก็จะมีแบบหลายๆโปรเจกต์มาโดยตลอดเลยมันต้องแบบก่อนหน้านี้ก็ทำค่ายเพลงนี่ก็มาทำธุรกิจ
มัน
ซนผมว่าซนแล้วก็อยู่แบบหาเรื่องเหมือนกันบางทีอย่างเงี้ยอย่างทำค่ายเพลงก็โอ้แบบสนุกนะครับ
<chuckles>
แต่ก็เสียเงินอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เราก็ยังไม่หยุดครับ ก็ ยังมีไฟอยู่ครับ
อะฮะ
ยังอยู่ในวัย
อา
หลายๆคน
เลข 4ที่ยังคุกรุ่นอยู่
หลายๆคนแซวบอกว่าเห็นพี่โดมตอนนี้ผ่านกลับมาหน้าจอคุณภรรยาตอนนี้คือเป็น
ก็ fade ลงอะไรงี้
เฟสไปอยู่เป็นแม่บ้านแล้วอะไร
คุณภรรยาโดมใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็
เกี่ยวใช่
<chuckles>
แฟนจริงๆทำธุรกิจครับ
ไหมครับ
ตอนนี้เขาไปเปิดร้านเสื้อผ้า
เออ
multi-brand ที่สยาม ฝากทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้มี 2 ร้านแล้วครับ Blue Lagoon แล้วก็ร้านชื่อ When I Love I Love
อะฮะ
อยู่สยามหมดเลยครับ
อะฮะคือเขาก็ไปเอาจริงเอาจังด้านธุรกิจด้านวงการเขายังไงบ้าง
คือน้องชอบแฟชั่นครับพี่แล้วก็เขาก็มีเพื่อนที่เป็นสไตลิสต์มีเพื่อนที่ทำแบรนด์รุ่นใหม่
เออ
มีเพื่อนที่เป็นแบรนด์มาจากเวียดนาม
เออ อืม
มาจากบาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใครชอบเสื้อผ้าแบบสไตล์แบบ hip ๆหน่อย แล้วก็มีความเป็นแบบ รุ่นใหม่หน่อยครับ Gen Z นิดนึง
อะฮะ
ก็ไปดูกันได้ เพราะว่าสินค้าเข้ามาจากทั่วเลยครับ
อะฮะ
มาจากอเมริกาใต้
อืม
มาจากเกาหลี มาจาก บาหลีก็มี
อืม
เวียดนามอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบรนด์ multi-brand เลยครับ
ก็แสดงว่างานในวงการหนังที่ไม่ท่านก็จะไม่เราก็จะไม่ได้ค่อยได้เห็น
เขาก็
คืองาน influ เขาเยอะครับใช่แต่ว่าบางครั้งน้องเขาก็รู้สึกว่าถ้าให้เขาเหมือนรีวิวสิแบบ product ไปเรื่อยๆ
ก็ยังมีอยู่ เออ
แล้วมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนเขาอยากจะสร้างธุรกิจอะไรในวัย 30 ต้นๆ ซึ่งผมก็เข้าใจนะ
เออ
ในวัยเราเท่าอายุเท่าเขา เราก็โอ้โหหาเรื่องทำนู่นทำนี่ตลอดใช่บากบั่นอยู่
บากบั่นอยู่ <laughs>
ก็รู้สึกว่าเออมันก็ต้องลองตอนนี้จะได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วเรา support แล้วก็ให้คำแนะนำกับเขายังไงบ้างครับพี่โดม
ช่วยเต็มที่เลยครับ แรกๆเอาตรงๆนะไอตอนเปิดร้านแรกเนี่ย ผมคิดเลยเจ๊งชัวร์
เออ
<laughs> อันนี้พูดตรงๆ อันนี้พูดแต่ว่าไม่ได้บอกเขานะ แต่คิดในใจเจ๊งชัวร์
เออ
แต่ก็เอาอย่างน้อยก็คามือตัวเองก็จะได้ประสบการณ์เนี่ย
อา เออ
แต่ไปไปมาด้วยความที่ความ unique ของเขาความที่เขาเอาแบบเขาเป็นคนเลือกเองกับมือนะครับ อีเมลไปติดต่อแบรนด์เขาเรียกอะไร IG Direct ไปติดต่อแบรนด์อย่างเงี้ย จนสุดท้ายก็ได้แบรนด์นี้เก๋ๆแล้วก็ไม่มีร้านอื่นมีแบรนด์เหล่านี้ มันก็เลยดูมีความเฉพาะตัว ถึงแม้ว่าอาจยอดขายอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห เป็นยอดใหญ่แต่ว่า ไปได้เรื่อยๆเลยครับนี่ใช่
อืม
อันนี้คือเราก็ไม่ได้แบบห้ามภรรยาทำงานอะไรใช่ไหมคะหลายคนบอกว่าให้ดูแลหรือเปล่า
โอ้ไม่ ได้ครับ ผมว่าต้องทำ เพราะว่าคนเราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ตัวเองลงมือเนาะเหมือนแบบ learning by doing อ่ะคุณก็ต้องทำจะ ให้เราคอย support อย่างเดียวผมว่าไม่ใช่ยุคนี้ก็ต้องช่วยกัน
อย่างเราอย่างทั้งคู่งานรัดตัวไปเหมือนกันมี
ใครยุ่งกว่ากันครับ
เออ
<chuckles> ตอนนี้ <chuckles> เพราะทุกคนดู
โดมน่าจะยุ่งกว่าอยู่ครับตอนนี้แต่ว่าน้องก็ยุ่งมากเพราะว่ากำลังจะเปิดร้านที่3อีกครับ
อะฮะ โอ้โฮ
2ร้านแรกอะเริ่มอยู่ตัวแล้วก็คราวนี้ก็จะหุ้นกับเพื่อน
อะฮะ อา
แล้วก็จะทำแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็น collab กันระหว่างเวียดนามกับไทยครับ
ค่ะดูเขาก็ไปแบบ
ก็กำลัง
ระดับแบบ
ไปทรงนั้นเลยครับใช่
รอบเอเชียหมดแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> ดู project เขาดูจะยิ่งใหญ่มากเราส่วนตัวเราเป็นห่วงอะไรบ้างไหม
โดมว่าคือโปรเจกต์เขาครีเอทีฟมากแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้หูยิ่งใหญ่ระดับธุรกิจแบบเป็นร้อยล้านเป็นอะไรอย่างนั้นแต่ว่า เขาก็มี vision ที่ดีอ่ะผมมองว่าเพราะทุกวันนี้โลกเรามัน global แล้ว มันเป็นทุกอย่างมันเป็นโลกเดียวกันละผมมองว่าถ้าเรา จะมามุ่งเน้นแต่ตลาดในประเทศเราอย่างเดียวก็ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมเราไม่ว่าจะเป็น T-pop
เออ
T-food ใช่ไหมครับทุกอย่าง T-culture ตอนนี้เรากำลังกระจายไปสู่หลายภูมิภาคเพลงไทยไปดังในอเมริกาใต้อย่างเงี้ยใครจะคิดใช่ไหมครับ
ค่ะ บราซิลเอย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นความทุกอย่างที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ผมคิดว่าณวันนี้
มันไปได้หมด
สามารถเป็นไปได้หมด
เออ
แล้วอย่างนี้พี่โดมมีเวลาสวีทกันไหมคะต่างคนต่าง
ทุกวันทุกวันยังนอนตื่นมาเจอหน้ากันอยู่ทุกคืนทุกวัน
เออไม่เคยขาดอยู่แล้วเนาะ
เอออันนี้ขิงหรืออวดหรืออะไรคะ
เออ
ไม่รู้ละครับ
<laughs>
ให้เวลาออกไปทำงานอย่างงี้ครับมีแบบว่า
เออ
คิสไหม
กอดไหมอะไร
มีตลอดบอกรักกันทุกวันใช่
อา
หรือในช่วงระหว่างวันเราคุยอะไรยังไงกันบ้างที่แบบเราต้องต่างคนต่างไปทำงานอะไรเงี้ยส่งกำลัง
เติมอะไรเงี้ยเออ
จริงๆ
ให้กำลัง
ใจกัน
ก็ถามเหนื่อยไหม
ใจ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือบ้านมัน renovate อยู่ใช่ไหมครับจะเสร็จแล้วล่ะแต่ตอนนี้อยู่คอนโดทีเนี้ยคอนโดในเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่อย่างนั้นหรอกครับ
ค่ะ อ่า อ่า
บางทีเราเล่นคอนเสิร์ตกลับมาบ้านตีสองตีสามเนี้ยเขาหลับแล้วไงเพราะงานเขาเช้า
อ่า อ่า
อันนี้ก็ย่องย่องย่องน้ำก็ต้องอาบเพราะว่า makeup อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะสลับกันบางวันผมมีงานเช้า
เออเออเออ อ่า อ่าเออ
เขาก็ต้องไปเหมือนแบบ มีการแบบเอาคนเพื่อนมาจากต่างประเทศไปเลี้ยงลูกค้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ผลัดกันดึก
เออ อ่า
ออกลูกแบบต่างฝ่ายต่างเกรงใจกันมากกว่าผมว่าตอนเนี้ย
อ่าฮะเออ
ผมว่าด้วยวัยวุฒิน้องโตขึ้นเขาก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ต่างคนต่าง <coughs> ต้องทำงานของตัวเองแต่ว่า
อืม
ก็ต้องเคารพพื้นที่ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม
แต่เรื่องสวีทไม่ต้องห่วง
โอเค
ครับ
เออ
โอเคขอบคุณ
อ่ะโอเค
โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนางเอกบ้างครับนางเอกใช่ไหม
เออ
ในอินเสิร์ต